หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันที่เราซ่อนอยู่นั่นเองนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ใช้สมาร์ทโฟนชาวครอบครัว OPPO ทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมนายตึงหนืดอีกเช่นเคยนะครับ และเรายังอยู่ในซีรีส์ของมือถือ OPPO Android สิบเอ็ด ColorOS สิบเอ็ด นะครับคุณผู้ชม และฟีเจอร์ในวันนี้ที่นายตึงหนืดจะมาแนะนำนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่คุณพ่อบ้านใจกล้าทุกคนเนี่ยถามกันเข้ามานะครับว่าในเวอร์ชันมือถือ OPPO Android สิบเอ็ด ColorOS สิบเอ็ด เนี่ยฟังก์ชันนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันการโคลนนิ่งแอปพลิเคชันนะครับและฟังก์ชันการซ่อนแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนายตึงหนืดขออธิบายประโยชน์ของ สอง ฟีเจอร์นี้นะครับสำหรับผู้ใช้ที่ยังไม่ทราบนะครับ การโคลนนิ่งแอปพลิเคชันเนี่ยก็คือการทำสำเนาแอปเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแอปนั่นเองนะครับ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับแอปพลิเคชันหลักๆ บางแอปเนี่ยเราสามารถโหลดมาติดตั้งได้เพียงแค่แอปพลิเคชันเดียวใช่ไหมครับ อย่างเช่นแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะครับ เราโหลดมาใส่ในเครื่องเราเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้แค่บัญชีเดียวครับ แต่ในกรณีที่เราอยากใช้บัญชี ไลน์ อีกหนึ่งบัญชีนะครับ เราสามารถโคลนนิ่งแอป ไลน์ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแอปได้ครับทำให้เรามีสอง ไลน์ ในเครื่องเดียวกันนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นประโยชน์ของฟีเจอร์การโคลนนิ่งแอปพลิเคชันนั่นเอง ต่อไปนะครับฟีเจอร์การซ่อนแอปนะครับ ความหมายตรงตัวเลยครับ เราสามารถซ่อนแอปพลิเคชันในมือถือของเราเนี่ยไม่ให้แสดงบนหน้าจอหลักได้นะครับ สมมุติว่าคุณผู้ชมกลัวว่าคนใกล้ตัวของเราเนี่ยเข้ามาเช็คมือถือ แล้วก็เข้ามาดูแอปพลิเคชันที่เราไม่อยากให้เห็นเนี่ยเราก็สามารถซ่อนแอปนั้นได้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานทั้ง สอง ฟีเจอร์นี้กันเลยนะครับ โดยนายตึงหนือจะเริ่มจากฟีเจอร์ Cloning Application แล้วต่อด้วยการซ่อนแอปนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าเลยครับ ฟันเฟืองตัวนี้นะครับปึ๊บหลังจากที่คุณผู้ชมเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาหาเมนูการจัดการแอปนะครับ เมนูนี้นี่เองนะครับ การจัดการแอปนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเข้ามาในเมนูการจัดการแอปแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าอยู่ตรงด้านล่างเลยครับ นั่นก็คือเมนูตัว Cloning App นั่นเองนะครับ ให้เราเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาในฟังก์ชันตัวโคลนแอปพลิเคชันแล้วนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าเราสามารถโคลนนิ่งแอปพลิเคชันอะไรในเครื่องของเราได้บ้างนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากดูว่าฟังก์ชันโคลนนิ่งแอปเนี่ยสามารถโคลนนิ่งแอปพลิเคชันอะไรได้บ้างนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เมนูแอปที่สามารถโคลนได้นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าเราสามารถโคลนแอปพลิเคชันอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เราสามารถโคลนได้นะครับ กลับออกมาหน้าเดิมครับปึ๊บ ก่อนที่เราจะไปทำการโคลนแอปนะครับ มันจะมีคำอธิบายอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชม สรุปง่ายๆก็คือการโคลนแอปในเครื่องของเรานะครับ สามารถทำได้ทีละ สอง แอปเท่านั้นครับ ไม่สามารถทำเกินกว่านี้ได้ เอาละครับ เรามาดูวิธีการโคลนกันเลยนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวนายตึงหนือจะลองเป็นการโคลนแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเราเลือกเข้ามาที่แอป ไลน์ แล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นอยู่ในเมนูแรกเลยนะครับ นั่นก็คือสร้างแอปที่โคลนนั่นเองนะครับ ให้คุณผู้ชมมากดเปิดได้เลยครับปึ๊บ ระบบก็จะสร้างแอปโคลนมาให้คุณผู้ชมแล้วครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนชื่อแอปได้นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้วมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งชื่อแอปพลิเคชันที่โคลนมานะครับ ว่าจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ พอเราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มากดที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บ จากนั้นย้อนกลับออกไปนะครับสมมุติว่าผมจะโคลนอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Facebook นั่นเองนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Facebook เลยครับปึ๊บ จากนั้นเหมือนเดิมเลยครับ เราก็มาเปิดฟังก์ชันสร้างแอปที่โคลนนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมีแอป Facebook โคลนแล้วนะครับ ย้อนกลับออกมานะครับปึ๊บ คุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเราสามารถโคลนได้ทีละสองแอปเท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ผมจะโคลนแอป Instagram หรือว่า Messenger เนี่ย ผมจะต้องมาทำการลบแอปพลิเคชันที่โคลนไว้ก่อนหน้านี้หนึ่งแอปนะครับ โดยการเลือกเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราโคลนอยู่นะครับ สมมติว่าในนี้เป็น Facebook แล้วกัน เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอเราเข้ามาแล้วก็ทำการปิดนะครับปึ๊บ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับว่าเราต้องการลบหรือเปล่านะครับ เราก็ลบได้เลยครับปึ๊บ แล้วย้อนกลับออกไปนะครับปึ๊บ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ในการโคลนแอปเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถโคลนแอปพลิเคชันอื่นได้นะครับ เอาเป็น Messenger ละกันนะครับปึ๊บ จากนั้นก็เปิดสร้างแอปที่โคลนนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับออกไปดูหน้าหลักกันหน่อยนะครับ ดูว่าแอปพลิเคชันที่เราโคลนมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามันอยู่ในหน้าจอหลักเลยครับ ก็จะมี ไลน์ โคลนนะครับกับตัว Messenger โคลนเนี่ยเราสามารถเข้าใช้งานเข้าล็อกอินได้ตามปกติเลยครับ เหมือนเรามีแอปพลิเคชัน ไลน์ อยู่อีกหนึ่งบัญชีนั่นเองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ สอง บัญชีแบบผมมากเลยนะครับ บัญชีหนึ่งไว้คุยเรื่องงาน อีกบัญชี ไลน์ หนึ่งไว้คุยเรื่องส่วนตัวประมาณนี้นะครับผม และนี่ก็เป็นฟีเจอร์การโคลนนิ่งในมือถือ Oppo Android สิบเอ็ด Color โอ เอส สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราทำการโคลนนิ่งเสร็จแล้ว ถ้าบังเอิญว่าเราอยากซ่อนไม่ให้ใครเห็นนะครับว่าเราโคลนนิ่งแอปพลิเคชันนี้ไว้คุยเรื่องส่วนตัวไม่อยากให้คนใกล้ตัวรู้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถซ่อนได้ครับ วิธีการซ่อนก็ไม่ยากเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่เมนูการตั้งค่าเหมือนเดิมครับปึ๊บพอเข้ามาในเมนูการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่เมนู ความเป็นส่วนตัวครับ ความเป็นส่วนตัวนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาในเมนูความเป็นส่วนตัวแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่ามันมีเมนูซ่อนแอปตัวนี้อยู่ครับ เข้าไปเลยนะครับปึ๊บหลังจากคลิกที่เมนูซ่อนแอปแล้วนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราตั้งรหัสผ่านความเป็นส่วนตัวครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมคลิกที่ปุ่มตั้งค่าได้เลยครับ ปึ๊บพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมตั้งค่ารหัสผ่านได้เลยครับ ในที่นี้ผมก็จะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วกันนะครับ อย่างของผมมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ว่ารหัสของผมเนี่ยมันง่ายเกินไปแน่ใจว่าจะใช้หรือนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นใช้เลยนะครับปึ๊บจากนั้นเขาจะให้ยืนยันรหัสผ่านที่เรากรอกเมื่อสักครู่อีกหนึ่งรอบนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับมันจะมาที่หน้าข้อมูลการกู้คืนนั่นเองนะครับเผื่อในกรณีที่คุณผู้ชมลืมรหัสผ่านนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีวิธีการกู้คืนหลาย ๆ แบบด้วยกันนะครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างการกู้คืนด้วยคำถามความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปตั้งค่าคำถามได้ครับ ลองเข้าไปดูนะครับปึ๊บในนี้ก็จะมีให้เลือกหลายคำถามด้วยกันนะครับ ครูคนหนึ่งของคุณชื่ออะไร มารดาของคุณชื่ออะไรประมาณนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นครูคนหนึ่งของคุณชื่ออะไรนะครับ แบบที่ระบบเลือกมาให้นะครับ จากนั้นผมก็จะใส่คำตอบเข้าไปเลยครับ หลังจากที่เราตั้งคำถามและใส่คำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมมากดที่เครื่องหมายถูกบริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมนูซ่อนแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการซ่อนนั่นเองนะครับ พอเราได้แอปพลิเคชันที่เราต้องการซ่อนแล้วนะครับ เราก็มาเปิดฟังก์ชันตรงนี้เลยครับ ปึ๊บหลังจากที่เราเปิดฟังก์ชันการซ่อนแล้วนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกนะครับ ทางระบบเนี่ยจะให้เราตั้งรหัสนะครับ เพื่อเข้าถึงการซ่อนแอปนั่นเองนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมคลิกที่ปุ่มตั้งค่าได้เลยครับปึ๊บหลักการตั้งรหัสก็ไม่ยากครับ ต้องให้หัวท้ายของรหัสเนี่ยมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ ตัวอย่างที่เขายกมาให้นะครับ ก็คือสี่เหลี่ยม ศูนย์ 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 สี่เหลี่ยมครับ โดยคุณผู้ชมสามารถใส่ตัวเลขได้สูงสุดถึง สิบหก หลักเลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใส่ประมาณ สี่ หลักก็พอนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะใส่รหัสกี่หลักนะครับ แต่ต้องจบท้ายด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือเริ่มต้นด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จากนั้นใส่รหัส แล้วก็ปิดท้ายด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ จากนั้นพอเราตั้งรหัสเสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่เครื่องหมายถูกบริเวณมุมขวาบนครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ตั้งรหัสการซ่อนแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับระบบจะเด้งมาหน้านี้นะครับ สาธิตให้เราดูวิธีการใช้รหัสนะครับ ก็คือให้เราไปที่แอปการโทรแล้วป้อนรหัสนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนายตึงนือจะทำให้ดูเลยนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเสร็จก่อนนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ กลับออกมาหน้าหลักนะครับปึ๊บคุณผู้ชมก็จะเห็นแล้วนะครับว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ Clone ของผมเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ มันถูกซ่อนไปแล้วนั่นเองนะครับ วิธีเรียกใช้งานนะครับ ให้เราไปที่แอปพลิเคชันการโทรของเราเลยครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บจากนั้นนะครับให้เราใส่รหัสที่เราตั้งการซ่อนแอปไว้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ผมก็จะกรอกไปเลยนะครับ สี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันที่เราซ่อนอยู่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับก็จะไม่มีใครรู้แล้วนะครับว่าเราซ่อนแอปพลิเคชันอะไรไว้ใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับและนี่ก็เป็นอีก สอง ฟีเจอร์ดีๆนะครับในมือถือ OPPO เวอร์ชัน Android สิบเอ็ด ระบบ Color โอ เอส สิบเอ็ด นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ